กราบเรียนท่านประธานที่เคารพผมวิรัต วรศริน พรรคเสรีไทย ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับ ในโลกนี้การทำประชามติ มีไว้เพื่อเป็นเครื่องมือสำหรับการแก้ไขความขัดแย้ง หรือว่าความเห็นต่าง ทางความคิด ไม่ได้มีไว้เพื่อการปิดกั้น จำกัดสิทธิ์หรือการปิดปากผู้เห็นต่างแต่อย่างไร ท่านประธานครับวันนี้คณะรัฐมนตรี ได้เสนอร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติเข้าสู่การประชุมรัฐสภาในวันนี้นั้น ที่ผ่านมาก็มีข้อสงสัยถกเถียงกันว่าเป็นกฎหมายปฏิรูปหรือไม่ คือถ้าไม่ใช่ก็ต้องเข้าพิจารณาในสภาผู้แทนราษฎรก่อนแล้วจึงส่งมาวุฒิสภา แต่หากเป็นกฎหมายปฏิรูปก็ต้องพิจารณาร่วมกันในวันนี้ คณะรัฐมนตรี วินิจฉัยว่าเป็นกฎหมายปฏิรูป ประเทศ คงก็เพื่อ ให้บรรลุเป้าหมายตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี จะได้อยู่ครบ 20 ปีใช่หรือไม่ก็พอดีท่านรองนายกไม่อยู่กราบเรียนถามท่านไปด้วย ขอภาพที่หนึ่งเลยนะครับ ท่านประธานครับตามรัฐธรรมนูญ 2560 กำหนดว่าการทำประชามติ ทำได้ใน 4 กรณี 1. การแก้หมวด 1 หมวด 2 2. การแก้วิธีการแก้รัฐธรรมนูญตามมาตรา 256 หรือการแก้เกี่ยวกับคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามหรืออำนาจหน้าที่ของศาลและองค์กรอิสระ และ ข้อ 4 ตามที่คณะรัฐมนตรีท่านเห็นสมควร เห็นเหตุอันควรที่จะต้องขอประชามติแต่ว่าจะต้อง ไม่ ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ หรือว่าไม่ใช่การขอประชามติเกี่ยวกับบุคคลหรือคณะบุคคล ดังนั้น เช่นการจะขอประชามติเรื่องห้ามชุมนุม2 ปีหรืออย่างไรเนี่ยทำไม่ได้เพราะว่า ได้กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญว่าเป็นสิทธิ ตามรัฐธรรมนูญหรือว่าจะขอประชามติ ถามว่าพลเอกประยุทธ์ จะอยู่ได้หรือไม่ได้ต่อไปก็ไม่ได้เพราะนั้นเป็นเรื่องบุคคลก็ย่อมจะทำไม่ได้ครับท่านประธานครับ ขอภาพที่2เลยนะครับ การทำประชามติ รับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญเมื่อปี 2560 ในวันที่ 7 สิงหาคม 2559 ที่ผ่านมานั้น ก็ได้ปรากฏปัญหาหนึ่งที่ผมได้เห็นก็คือเป็นคำถามที่เอ็นเอียง ในคำถามที่เอ็นเอียงนี้ ก็นำมาสู่คำถามนำคำถามกำกวมต่างๆมากมาย ในคำถามพ่วง ก็หลายท่านก็ได้พูดไปแล้ว นะครับ ขอประทานโทษไกลอ่านอาจจะไม่ชัด ท่านเห็นชอบหรือไม่ว่าเพื่อให้การปฏิรูปประเทศเกิดความต่อเนื่องตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ สมควรกำหนดไว้ในบทเฉพาะกาลต่างๆว่าไปนะครับยาวมากอ่านแล้วก็งง ประชาชนก็คงยังงงตามผม จะปฏิรูป20 ปีปีเดียวจะทำได้เปล่าก็ยังไม่รู้ประชาชนก็คงงงเหมือนผมงงนะครับท่านประธาน คำถามนำนะครับเพื่อให้การปฏิรูปประเทศเป็นไปตาม แผนยุทธศาสตร์ชาตินี่คือคำถามนำเป็นการนำชี้นำคำตอบนะครับคำถามที่กำกวมเช่น5 ปีแรกนะครับนับแต่วันที่รัฐสภาชุดแรกไม่รู้วันไหนนะครับอันนี้ก็กำกวมไม่รู้ว่าวันไหนคำถามที่มีคำยากเยอะเช่นปฏิรูปประเทศแผนยุทธศาสตร์ชาติอย่างเงี้ยประชาชนอ่านแล้วอาจจะไม่เข้าใจนะครับคำถามยาวโอ้ท่านประธานยาวมากยาวจริงๆเป็นคำถามที่ประชาชนเนี่ยไม่มีโอกาสได้คิดได้ไตร่ตรองเลยนะครับอย่างนี้คำถามพวกนี้ไม่ดีครับไม่ดีครับท่านประธานครับขอภาพต่อไปเลยนะครับ ท่านประธานครับเรายังพบอีกว่า มีความไม่เท่าเทียมกัน มีความไม่เท่าเทียมในการให้ข้อมูลนะครับ รัฐไม่ได้จัดสรรเวลาและงบประมาณ หรือพื้นที่สำหรับการรณรงค์ให้ข้อมูลที่เท่าเทียมกันทุกฝ่ายทั้งฝ่ายที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยนะครับร่างรัฐธรรมนูญ ที่ลงประชามติก็ไม่ถึงประชาชนท่านประธาน ไม่ถึงประชาชน ร้อยตามรัฐธรรมนูญเนี่ยจะต้องส่งให้ประชาชน80%แต่เมื่อใกล้จะทำประชามติก็ไปแก้ไขรัฐธรรมนูญชั่วคราวใหม่ว่าให้แล้วแต่กกต.เห็นสมควรก็เลยผมคิดว่าไม่มีใครได้รับร่างรัฐธรรมนูญซึ่งผมก็ไม่ได้รับนะครับท่านประธาน เวลาไม่มีขอภาพต่อไปเลยนะครับ การรณรงค์ที่ถูกปิดกั้นนะครับตามคำสั่งหัวหน้าคสช.ซึ่งห้ามชุมนุมทางการเมืองแค่5 คนหรือว่าการห้ามก่อความวุ่นวายต่างๆนะครับห้ามเสวนาห้าม รณรงค์โหวตโนโหวตโนไม่ได้นะครับแต่ถ้าโหวตรับได้ภาพต่อไปเลยนะครับ ทั้งหมดนี้มีผู้ถูกดำเนินคดีไปทั้งหมด113 คนเป็นอย่างน้อยทั้งสองกรณีนี้นะครับ ขอภาพที่6เลยนะครับ ภาพต่อไปเลยฮะ ท่านประธานครับคณะรัฐมนตรีมีมติร่าง พระราชบัญญัติ ประชามติฉบับนี้เพื่อให้เป็นไปตามนโยบายการปฏิรูปประเทศตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีผมทราบครับรัฐบาลท่าน ไม่ได้เตรียมตัวไว้ก่อนนะครับถ้าตามรัฐธรรมนูญปี 2550 เนี่ย พรบประชามตินี้ถือว่าเป็นพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญด้วยซ้ำซึ่งจะต้อง ร่างทันทีหลังจากมีรัฐธรรมนูญนะครับแต่สำหรับ รัฐบาลนี้ไม่ได้คิดไว้ว่าจะต้องมาทำประชามติเร็วขนาดนี้เพราะยุทธศาสตร์ชาติตั้ง20 ปีนะครับท่านคงไม่ได้คิดไว้ก่อนนี่3 ปี 8 เดือนก็ต้องมาร่างแล้วก็ร่างอย่างเร่งด่วนนะครับขนาดนี้ก็ร่างอย่างเร่งด่วนเข้ามาในสภาขอภาพสุดท้ายเลยครับ ขอภาพสุดท้ายเลยฮะ ท่านประธานครับกกต.ก็จัดรับฟังความคิดเห็นนะครับก็คงไปลงในเว็บไซต์ของกกต.แล้วก็ลงแบบเงียบๆไม่มีใครรู้ไม่มีคนแสดงความคิดเห็นนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่กกต.ทำแล้วเป็นที่สงสัยนะครับของบุคคลของประชาชนทั่วไปโดยสรุปนะครับโดยสรุปทั้งหมดนะครับ ก็ คิดว่า อยากจะให้คณะรัฐมนตรีนะครับนำไปร่างใหม่นะครับไปร่างใหม่ ให้พระราชบัญญัติประชามติเนี่ยให้ได้ประโยชน์อย่างจริงจังนะครับให้อย่างแท้จริงกราบขอบคุณท่านประธานครับ
ขอบคุณครับต่อไปคุณหมอชลน่านศรีแก้วครับ
ท่านประธานที่เคารพ